สวัสดีครับ ช่องลุงเกียรติชาแนลมื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าครัวอีกเช่นเก่าเหมือนเดิมครับพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อครับมื้อนี้ลุงเกียรติสิพามา เฮ็ดกับข้าวยามมื้อเช้ามื้อนี้ ขอนำเสนอเมนูที่ว่ายากก็บ่ยากง่ายก็บ่ง่ายเด้อครับผู้ใดบ่ตำก็บ่รู้เด้อวันนี้ขอเสนอเมนูตำถั่วครับตำถั่วตำถั่ว ส่วนขั้นตอนวิธีการจะเป็นจั่งใดนั้นเฮามาชมนำกันนะครับ ครับ อันนี้คือเป็นวัตถุดิบอันมามือวานเนี่ยครับไปตัดหญ้าครับ มันก็ไปโดน กิ่งบักนาวบักฮงก็ล้มทับครับก็เลยได้บักนาวมา4-5หน่วย เอามาไว้ประกอบอาหารครับ เขาปลูกสวนครัวอยู่หลังบ้านนะครับปลูกไว้กินไว้ได้ พอได้แก้ขัดอยู่ครับ ถ้าบ่มีหยังแท้ๆย่างไปหลังบ้านก็พอได้นั่นได้นี่ บ่ว่าจะเป็นบักฮงบักนาวนะครับ เป็นพวกผักพวกหอมนะครับ นี่ก็มะนาวครับตัวนี้ไร่เมล็ดนะครับไร่เมล็ดพอมาปลูก อันนี้ คุณนายเพิ่นก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วครับบ่จะเป็นหั่นนะครับเพิ่นหั่นเรียบร้อยตัวเพิ่นก็ซอยเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยจ้ะ
ครับ
พร้อมตำค่ะ
ซอยเรียบ ครับพร้อมตำครับพร้อมชนนะฮะ
มาค่ะ ค่ะ มาเริ่มเลยค่ะ
จะได้ยินเสียงรถได้จังหน่อยเด้อครับบ้านข้างทาง
เทให้เนี่ย เทให้เนี่ยมือว่างๆหั่น
ครับ
ใส่ก่อน จ้ะเอาก็มาลงถั่วเลยค่ะเพื่อนๆค่ะลงถั่วก่อนจ้า
ครับ
เริ่มเลยค่ะเริ่มตำเลยค่ะมันก็จะนานแดเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ นานแดเนาะค่ะเพราะว่าตำนี่มันก็ถั่วมันก็นานแด จ้ะ
ต้องได้จับโคกซอยไม่ได้ครับตำแห้งไหล
จับผูกไว้ <laughs> จับคุกซอยไว้ มันก็ เรื่องเลยค่ะ
เมื่อนี้คุณนายเราไม่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อนเพราะว่าเร่งรีบเสียเหลือเกิน ครับ ความแซ่บมันก็อยู่กับการตำเด้อถั่วเด้อเฮาตำบ่แหลกมันจะบ่แซ่บนะครับ มันบ่คือเฮาไปตำใส่บักฮงนะครับตำบักฮงมันเป็นลูกโดดก็พอได้อยู่ แต่ว่าถ้าตำบักถั่วบ่แหลก ก็มันจะบ่ออกรสชาติมันจะบ่แซ่บเด้อครับเด้อเคล็ดลับเพิ่นว่าจังซี่อันกูรู้เพิ่นเว้าไว้ <laughs> เว้าไปเนาะลุงเกียรติก็ได้เนาะแหลกบ่แหลกมันผิดหัวเจ้าติปัจจิวาเนาะ ครับก็เอาว่าเอาที่ชอบเอาที่สบายใจก็แล้วกันครับแต่ว่าการตำบักถั่วก็ของคุณนายเอบอนเราจะตำให้แหลกนะครับ พูดนะเราตำแบบขมักเขม้นเลยเราพูดนะ
สะเทือนฟ้าสะเทือนบก
<laughs> สะเทือนฮอดดวงดาวพูดแหละเราอ่ะ ครับ ได้จังน้อยบ่คือตำบักฮงบ่คือตำบักแตง ก็ เคล็ดลับมันก็อยู่กับการตำนี่แหละครับ <laughs> บ่ว่าสิตำหยังตำบักหุ่งตำถั่วตำแตงครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ลองมึงเด้อบ่เชื่อครับผมว่า
เขาก็มาลงเครื่องปรุงเขาค่ะก็มีบักเขือเทศค่ะแล้วก็บักกอกแล้วก็บักนาวจ้ะหั่นเรียบร้อยลงเลยค่ะ
ซัวบาดเดียวบัดนี้
ค่ะ
ครับ ทั้ง
ยั่วเลยค่ะ
ครับ ครับ
บักนาวก็บ่ต้องบีบค่ะมันสิส้มโพดค่ะบักนาวเพราะมันเฮ็ดให้มีสีสันแล้วก็ให้กลิ่นหอมค่ะใส่ทั้งเปลือกเลยเด้อค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงรสจ้ะ
ครับ อันนี้ ปลาร้าเนาะปลาแดก
จ้ะน้ำปลาร้าจ้ะ
ผงปรุงนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายแต่ว่าของคุณนายนี่ใส่เป็นกะละมังเป็นสอบเป็นช้อน
ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ
สมพ่อหัวข่อยบางเนาะ
น้ำปลาไปเส้น
<laughs> สมพ่อหัวลุงเกียรติบาง <laughs> สมพ่อหัวลุงเกียรติบางโอ้ยโอ้ยครับ
จ้าก็เรียบร้อยค่ะ นัวเลยค่ะโอ้ยจะแซ่บค่ะ จะแซ่บเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาก็จะมา ซิมโอ้ยน้ำลายแตกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ น้ำลายแตกแล้วแตกยั่วแตกยั่วแล้วอ่ะซิมค่ะ แซ่บบ่
สุดยอด มันสิแซ่บอันแนวน้ำ เอาใส่อันที่หลังหมูนั่นแหละ
แซ่บแซ่บ
ครับ แซ่บครับแซ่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 บ
แซ่บค่ะแซ่บ แซ่บมากค่ะ
เอาเทครับคุณนายเท โอ้ใส่ถาดเลยเนาะ บ่ธรรมดาแหละครับเราเทกะเนี่ย กะละมังมารอแล้วครับ กะละมังมารอแล้ว
พูดให้ได้ อึ๊บโอ้โคกกะนัก
โอ้ แซ่บแซ่บมันแซ่บมันตรงนี้ล่ะ
แซ่บน้ำมันขูดโคกนี่แหละค่ะ
ขูดโคกใส่เบิดได้ครับพี่น้อง
เรียบร้อยจ้านี่ค่ะ
<laughs> เรียบร้อย ครับ
แซ่บบ่
ครับผมครับผม
มากินน้ำกันเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะตำถั่ว ค่ะ
ครับ โอเค นี่ครับตำถั่วเพิ่นสิมากินกับไอ้นี่ครับ พระเอกเพิ่นครับพระเอกเพิ่นมื้อนี้ก็เป็น แหนมซี่โครงหมูครับแหนมซี่โครงหมูแต่ว่าอันนี้ลุงเกียรติเฮ็ดสูตรบ่ได้เอาซี่โครงมาเฮ็ดนะครับก็ใส่สูตรเดียวกับแหนมซี่โครงแต่แหนมซี่โครงจะใส่กระดูกอ่อนกระดูกซี่โครงนะครับ ผม คิดว่ามัน ได้กินหน่อยกับคุณนายว่า ข้านแห่นว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วหมูติดมันครับหมูติดมันครับมาหมักเฮ็ดสไตล์เดียวครับสูตรเดียวกันครับแหนมซี่โครงหมูนะครับ กับรสชาติบ่แตกต่างกันครับแต่ว่าตัวนี้บ่มีเนื้อให้แท้มีแต่ไขมันกับเนื้อล้วนๆแซ่บแซ่บมากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาตอนนี้คลิปของลุงเกียรติก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับตอนสุดท้ายแล้ว ก่อนที่จากกันมื้อนี้ก็ขอฝากไว้เด้อครับคลิปลุงเกียรติชาแนลครับอย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องลุงเกียรติชาแนลเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางช่องลุงเกียรติจะได้ให้ท่านชมเป็นคนแรกครับ สำหรับมื้อนี้เบิดเวลาจากกันครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ